มาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีทอง สตาร์ทด้วยรีโมทสีขาวนะฮะ ตัวนี้ก็ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ปี สองพันยี่สิบหก ล้อแม็กสีทองตัวท็อปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวใหม่ล่าสุดนะฮะ ปี สองพันยี่สิบหก นะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีทองนะครับ เนี่ย ตัวใหม่นี่ ตัวล้อแม็กสีทองนะฮะ ล้อแม็กสีทองนี่จะเป็นตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ เนี่ยสตาร์ทเท้าจะไม่มีนะครับ เนี่ยก็สตาร์ทด้วย smart key นะหรือว่ารีโมทนะครับ มีสตาร์ทมือนะแต่ว่าไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่แขวนของตรงนี้นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีขาวดำนะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวเงานะครับ แล้วก็มีสีดำนะฮะ โลโก้ตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับ ข้างหลังดำ ส่วนข้างหน้าดิสนะครับ แล้วก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว สองพันยี่สิบหก นี่ระบบเบรกแบบ combine brake นะ ก็คือเหยียบเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็ทำงานด้วยนะครับเนี่ยอันนี้คือเหยียบข้างหลังนะ ก็เบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ combine brake นะ ก็คือเหยียบข้างหลังเบรกหน้าก็จะติดด้วยนะทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีทองนะครับ หรือว่าตัวท็อป ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะฮะ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า นี่สีขาวข้างหน้าเหมือนกันนะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีดำนะ แต่ถ้าตัว สองพันยี่สิบหก ก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับเนี่ยโลโก้สวยนะฮะ โลโก้สีทองนะฮะ ตัดด้วยล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัว สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ก็จะเป็นผ้าเบาะนะนี่ฮะ ผ้าเบาะก็จะออกสีเทาๆนะ ตัดด้วยสีดำ กันตกสีดำนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะ หกหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าของเราก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัว สองพันยี่สิบหก นะครับนี่ฮะ U-Box ก็ใหญ่นะฮะ U-Box นี่ จุของได้ สิบเจ็ด ลิตรนะฮะ สำหรับตัว สองพันยี่สิบหก นี่จะไม่มีบล็อกหัวเทียนกับไขควงแล้วนะครับเนี่ย ก็คือ Honda เขาไม่ได้แถมมาแล้วนะสำหรับบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะครับ ส่วนข้างหลังนะฮะไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะ ส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ เนี่ยคันนี้ก็รถผลิตวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็รถมาถึงนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าถูกใจในราคา หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็เลยมาซื้อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ก็จากอุบลมาบุรีรัมย์ก็ประมาณสองร้อยกว่าโลนะฮะ ลูกค้าบอกว่า ขอจองสีขาวนะครับ ตัวรีโมทนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ เนี่ยสีขาวนี่สวยนะระบบเบรกตัวใหม่ สีขาวตัวใหม่นะเนี่ย ก็จะมีตรงนี้นะครับ สีขาวตัดด้วยล้อแม็กสีทองนี่ก็สวยนะครับเนี่ยล้อแม็กสีทองนะ ล้อแม็กนี่สีเดียวกับตัว Honda พี ซี เอ็กซ์ ตัว ตัวซิงเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัว สองพันยี่สิบห้า นะฮะแตกต่างก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะมีที่ชาร์จนะครับแล้วก็จะมีที่ ข้างหลังนะจะเป็นทับทิมสะท้อนแสงแล้วก็ระบบเบรกแบบ combine brake นะครับ ภาพเบาะสีเทานะครับ ส่วนราคานะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีขาวใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสดก็ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะฮะเงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับออกรถได้เลย ครั้งงวดนี้ส่งยาวสุดได้ถึง สี่ ปีนะฮะ สี่สิบแปด งวดนะครับ เงินผ่อนก็แล้วแต่ลูกค้านะฮะดาวมากส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบชุบโครเมียมนะครับ สีขาวนี่จะออกขาวนวลๆนะครับผมนะสีขาวนี่สวยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะฮะนี่ฮะเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัว สองพันยี่สิบห้า เลยนะก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี เจ เอ็ม เอฟ ไอ นะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ลูกเล็กแต่ชักยาวนะ Honda รับประกัน สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ เนี่ยผมว่า ล้อแม็กสีทองนี่สวยนะฮะ สำหรับตัวล้อแม็กสีทองนี่มีให้เลือกอยู่สี่สีนะก็จะมีสีขาวนะครับ สีดำสีน้ำตาลนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ส่วนราคาก็เท่ากันเลยนะตัวล้อแม็กสีทองก็ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนี่คือราคาล่าสุดเลยนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะฮะ แต่ว่าตัว สองพันยี่สิบหก นี่ ตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีทองกับรุ่นล้อแม็กสีดำนะครับล้อแม็กสีดำนี่ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ล้อแม็กสีดำนี่ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะแต่ว่า สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะแล้วก็จะมีที่สตาร์ทเท้าแล้วก็ ล้อแม็กก็จะเป็น สีดำนะครับโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะตัวรองท็อป ราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าราคานี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็ก ตัวท็อปนะตัวสตาร์ทด้วยรีโมทล้อแม็กสีทองนะครับราคาเงินสด หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมจดทะเบียนเลยนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับตัวนี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ